เมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้น มันจึงทำให้แม่หมากับลูกถูกทิ้งไว้ที่บ้านร้างเพียงลำพัง ไม่มีแม้กระทั่งอาหาร น้ำดื่ม หรือที่นอนในยามที่ฝนตกลงมา เธอต้องปกป้องลูกๆของเธอ เมื่อยามมีภัย หรือว่าสัตว์ตัวไหนจะมาทำร้ายลูกของเธอ เธอก็พร้อมที่จะเอาชีวิตเข้าแลกเผื่อสักวันหนึ่ง เธอจะได้เจอกับเจ้าของอีกครั้ง สวัสดีค่ะอยู่กับนุ่นช่อง ManawMovie กับหนังที่มีชื่อว่าเพื่อนซื่อชื่อมาริปี สองพันเจ็ด เริ่มเรื่องมาที่สองพี่น้องคู่หนึ่ง พี่ชายเขามีชื่อว่าริโอตะ ส่วนน้องสาวเธอมีชื่อว่าอายะ ทั้งสองคนได้มาวิ่งเล่นที่ทุ่งแสงจันทร์ แต่ทว่าพวกเขาก็เจอเข้ากับลูกหมาชิบะตัวหนึ่ง น้องอายะจึงได้เข้าไปอุ้มลูกหมาทันที ซึ่งลูกหมาตัวนี้น้องก็น่ารักมาก พี่ชายจึงได้เดินไปดูที่ศาลเจ้า เขาจึงได้เรียกน้องขึ้นมาดู ซึ่งข้างกล่องก็เขียนบอกว่าหาบ้านให้น้องด้วย น้องเป็นหมาจรจัด แต่พวกเขาก็ไม่สามารถเลี้ยงหมาได้ เพราะว่าพ่อเป็นคนที่ไม่ถูกกับหมามาก น้องอายะเธอจึงต้องจำใจปล่อยน้องหมาไว้ที่นี่ ขณะที่พวกเขาเดินกลับบ้าน ลูกหมา น้องก็ได้วิ่งตามพวกเขามา พี่ชายจึงบอกให้น้องสาวรีบเดินไปทันที แต่ทว่าลูกหมาก็วิ่งตามพวกเขาไม่หยุด แต่ต่อให้พวกเขาจะเดินหนียังไง น้องก็ยังคงวิ่งตามพวกเขาอยู่ตลอด พี่ชายจึงได้ตวาดใส่ลูกหมา น้องหมาจึงได้ตกใจกลัว แล้วพี่ก็บอกให้น้องอายะรีบวิ่งหนีทันที เมื่อพวกเขาวิ่งหนีกันมาไกลมากแล้ว จึงได้หันกลับไปดู เมื่อไม่เห็นลูกหมา พวกเขาก็คิดว่าน้องหมาคงไม่ตามมาแล้ว จึงได้เดินไปต่อ แต่ทว่าลูกหมาก็ได้โผล่มาหาพวกเขา เพราะน้องวิ่งมาทางลัด พวกเขาจึงหนีน้องไม่พ้น สุดท้ายแล้ว พี่ชายจึงต้องรับเลี้ยงน้องหมา โดยที่น้องอายะเธอก็ดีใจเป็นอย่างมาก เมื่อพวกเขากลับมาบ้าน น้องอายะเธอก็จะมาทักทายคุณปู่และมากราบไหว้คุณแม่อยู่เสมอ จากนั้นน้องอายะก็ได้มาที่ตู้เย็นเพื่อจะหยิบเอากล่องนม แต่ปู่ก็สงสัย ปกติแล้วน้องอายะเธอไม่เคยดื่มนม แต่เมื่อน้องอายะอยากจะดื่มนม คุณปู่ก็ดีใจมาก จึงอยากจะทำของโปรดให้หลานได้กิน น้องอายะเธอจึงใช้โอกาสนี้รีบนำนมออกไปทันที น้องอายะเธอก็ได้นำนมมาให้ลูกหมาได้กิน ส่วนพี่ริโอตะเขาก็ได้เตรียมผ้าห่มมาปูให้กับลูกหมา น้องจะได้ไม่หนาว ซึ่งน้องอายะเธอก็หลงรักลูกหมาตัวนี้มาก แล้วก็ได้ไปวิ่งเล่นกับลูกหมาอย่างมีความสุข ตั้งแต่แม่เสียไป พี่ชายก็ไม่เคยเห็นน้องอายะมีความสุขมากขนาดนี้เลย พอตกกลางคืนน้องอายะเธอก็บอกให้พี่ชายอ่านจดหมายของแม่ให้น้องได้ฟังหน่อย พอตั้งแต่ที่เสียแม่ไปน้องอายะเธอก็ยังจำความไม่ได้เลย แต่ว่าน้องอายะเธอก็รับรู้ได้ถึงจดหมายที่แม่เขียนให้กับพวกเขา แม้แต่พ่อที่ผ่านมาได้ยินก็แทบกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ซึ่งน้องอายะเธอก็เป็นห่วงลูกหมาตัวนั้น
อยากรู้จังเลยนะว่าหมาตัวนั้นน่ะมีพ่อแม่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามันอยู่ตัวคนเดียว มันคงเศร้าเนอะ
เมื่อใกล้วันเกิดน้องอายะ พี่ริโอตะจึงได้วางแผนกับน้องอายะเพื่อที่จะนำน้องหมาเข้าบ้าน ต่อมาน้องอายะ เธอก็ได้มาขอของขวัญวันเกิดจากคุณปู่ ปู่ก็สัญญาว่าหลานอยากได้อะไร ปู่ก็จะให้ทุกอย่าง เพราะตลอด เจ็ดสิบ ปี ปู่ไม่เคยโกหกใคร แม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งสิ่งที่หลานอายะขอก็คือลูกหมานั่นเอง พอปู่เห็นลูกหมา ปู่ก็ได้ปฏิเสธทันที พอพ่อของหลานเป็นคนที่ไม่ถูกกับหมามาก
เจ็ดสิบปี ไม่เคยโกหกสักครั้งงั้นเหรอ
แต่ปู่ได้สัญญาไปแล้วจึงต้องจำใจนำลูกหมากลับบ้าน ตัดภาพไปที่บ้านอายะ เธอคนนี้เป็นน้องสาวของแม่ เธอมีชื่อว่านาเซโกะ เธอได้แวะมาที่บ้านน้องอายะ เพื่อที่จะมาเยี่ยมหลานและทำอาหารเย็นกินกัน เมื่อเด็กๆกลับมาบ้าน คุณพ่อก็เห็นปู่มีท่าทีที่แปลกไป คุณพ่อก็สงสัยว่าปู่แอบเอาอะไรมา จึงได้เดินตามไปดู คุณพ่อจึงได้ถามปู่ว่าแอบเอาอะไรไว้ในเสื้อ แต่พอเขาเปิดดู ลูกหมาก็ได้โผล่ออกมา คุณพ่อที่เห็นก็ตกใจ จึงรีบถอยออกมาทันที พ่อจึงได้บ่นให้กับลูกๆว่าห้ามเอาหมาเข้าบ้าน แต่ปู่ก็ช่วยพูดให้กับหลาน พวกเขาทั้งสองคนจึงได้ทะเลาะกัน
แม่ตายแล้ว หนูเลยเลี้ยงหมาไม่ได้ใช่ไหม
แต่น้องอายะเธอก็เสียใจจึงได้อุ้มลูกหมาแล้วเดินหนีไปทันที ในขณะที่คุณพ่อกำลังส่งนาเซโกะกลับบ้าน พี่ริโอตะก็ได้มาบอกพ่อว่าลูกหมากับน้องอายะได้หายออกจากบ้านไป คุณปู่กับนาเซโกะก็ได้วิ่งตามหาหลาน แม้แต่พ่อกับพี่ชายก็ได้ออกตามหาทั่วหมู่บ้าน แต่พวกเขาก็ไม่เจอน้องอายะเลย พี่ริโอตะจึงคิดว่าน้องอายะอาจจะไปอยู่ที่ทุ่งแสงจันทร์ เพราะว่าพวกเราเจอลูกหมาครั้งแรกที่นั่น เมื่อพวกเขามาที่ทุ่งแสงจันทร์พวกเขาก็เจอน้องอายะนอนหลับอยู่กับลูกหมา พี่ชายจึงบอกกับพ่อว่าน้องบอกว่าลูกหมาตัวนี้คงจะเศร้ามากถ้าอยู่ตัวเดียว เพราะน้องไม่มีทั้งพ่อและแม่ มันก็เหมือนกับน้องอายะที่ต้องเศร้า เพราะต้องเสียแม่ไป เมื่อคุณพ่อเข้าใจน้องอายะจึงได้อนุญาตให้เลี้ยงลูกหมาตัวนี้ได้ จากนั้นต่อมาน้องอายะเธอก็ได้มาวิ่งเล่นกับลูกหมาที่ทุ่งแสงจันทร์ทุกวัน และได้ตั้งชื่อน้องว่ามาลิ และยังได้มอบลูกบอลสีชมพูให้กับน้องมาลิ แม้แต่คุณปู่เองก็ยังมาวิ่งเล่นกับเด็กๆกันอย่างมีความสุข ส่วนคุณพ่อเองเขาก็ยังไม่ถูกกับหมา แต่ทว่าเขาก็ยอมแบ่งที่นอนให้กับน้องมาลิ เมื่อมาลิเริ่มโตขึ้น น้องก็เริ่มคาบลูกบอลได้แล้ว และแล้วเวลาก็ผ่านไปหนึ่งปี มาลิก็เริ่มโตเป็นหมาตัวใหญ่ แต่ทว่าน้องมาลิก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มอีกสามตัว ตอนนี้เธอได้กลายเป็นแม่มาลิไปแล้ว น้องอายะเธอก็ได้มาตามคุณปู่เพื่อที่จะไปวิ่งเล่นกับแม่มาลิ แต่เมื่อปู่เริ่มแก่ตัวลง อาการปวดข้อของคนแก่มันจึงทำให้ปู่ลุกเดินไม่ไหว พี่ชายกับน้องอายะจึงได้ไปหาไม้เพื่อที่จะทำไม้เท้าให้กับคุณปู่ แต่ทว่าพวกเขาก็หาไม่ได้เลย แม่มาลิกับลูกๆจึงได้นำไม้มาให้กับพวกเขา พวกเขาก็ดีใจมาก ไม้ที่แม่มาลิหามาให้มันสวยมาก พวกเขาจึงได้ขอบคุณแม่มาลิ จากนั้นน้องอายะก็ได้นำของขวัญวันเกิดมาให้กับคุณปู่ และบอกว่าแม่มาลิเป็นคนหาไม้เท้ามา ซึ่งปู่ก็ดีใจมากเพราะนี่เป็นไม้เท้ากายสิทธิ์ที่หลานกับแม่มาลิตั้งใจทำมาให้กับปู่ปู่จึงกลับมาเดินได้อีกครั้งเมื่อแม่มาลิรับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่างกำลังตรงมาที่หมู่บ้านพอตกกลางคืนแม่มาลิก็เห็นลมพัดแรงแม่จึงบอกให้ลูกๆกลับเข้าไปในบ้านแต่ว่าลูกอีกตัวก็ยังห่วงกินอยู่แม่จึงได้คาบลูกเข้าไปในบ้านทันทีจากนั้นแม่มาลิก็จะไปเตือนทุกคนแต่ติดเชือกผูกที่คอเธอจึงทำได้แค่เห่าเท่านั้นเมื่อปู่กับหลานได้ยินเสียงเห่าของแม่มาลิพวกเขาก็สงสัยว่าแม่มาลิเห่าอะไรแต่ปู่ก็สังเกตเห็นน้ำในแก้วมันขยับได้จากนั้นแผ่นดินไหวมันก็ได้เกิดขึ้นอย่างรุนแรงมันจึงทำให้ตู้ไม้หล่นลงมาทับปู่กับหลานสาวซึ่งแผ่นดินไหวมันก็เกิดขึ้นไปทั่วทั้งหมู่บ้านถนนทุกเส้นถูกตัดขาดเนื่องจากดินถล่มลงมาส่วนทางด้านแม่มาลีเธอก็เข้าไปปกป้องลูกๆส่วนคุณพ่อที่มาทำงานอยู่ที่เมืองนางาโอกะก็ได้รับผลกระทบเช่นกันเมื่อแผ่นดินไหวหยุดนิ่งคุณพ่อก็เป็นห่วงปู่กับลูกจึงจะกลับไปที่หมู่บ้านยามาโคชิแต่ทว่าหมู่บ้านอยู่ในหุบเขาเส้นทางทุกเส้นถูกตัดขาดหมดจึงไม่สามารถเข้าไปที่หมู่บ้านได้แม้แต่แผ่นดินไหวก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆส่วนทางด้านคุณปู่เขาก็ได้ใช้ตัวบังหลานสาวเอาไว้น้องอายะเธอก็ไม่เป็นไรมากแต่ว่าขาของปู่ก็ได้รับบาดเจ็บจึงไม่สามารถขยับตัวออกจากที่นี่ได้เลยแม่มาลิก็เป็นห่วงจึงได้เห่าเรียกทุกคนในบ้านแต่ทว่าแผ่นดินไหวมันก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งแม่มาลีจึงได้พยายามที่จะเข้าไปช่วยทุกคนโดยที่ลูกน้อยของเธอได้แต่เป็นห่วงคุณแม่แม่มาลีเธอก็พยายามที่จะดึงเชือกให้หลุดต่อให้เท้าของเธอจะถูกกระจกบาดแค่ไหนเธอก็ต้องเข้าไปช่วยปู่กับน้องอายะออกมาให้ได้ในที่สุดเชือกก็ได้หลุดออกจากคอของเธอแม่มาลีเธอก็ได้วิ่งตามหาปู่กับหลานตามซากของบ้านที่เสียหายแล้วเธอก็ได้เจอปู่กับหลานที่ถูกตู้กับคานไม้หล่นลงมาทับพวกเขาเอาไว้แม่มาลิจึงได้ดึงแขนปู่เพื่อที่จะช่วยพวกเขาออกมาแม่มาลิไม่ย่อท้อเธอพยายามสุดความสามารถยังไงก็ต้องช่วยพวกเขาออกมาให้ได้แต่ต่อให้แม่มาลิจะพยายามมากแค่ไหนเธอก็ไม่สามารถช่วยพวกเขาออกมาได้เลยแม่มาลิก็ได้คาบไม้เท้ากายาสิทธิ์มาให้กับปู่เพื่อให้ปู่มีแรงฮึดสู้แล้วช่วยหลานอายะออกมาแต่ทว่ามันก็ได้เกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งแล้วบ้านมันก็ได้ถล่มลงมาเมื่อแผ่นดินไหวสงบลงแม่มาลิเธอจึงไม่รอช้ารีบหาทางเข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ในบ้านเธอก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะเข้าไปให้ได้จนเช้าต่อมาเธอก็ไม่ลดละความพยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือพวกเขาแม้แต่ลูกน้อยทั้งสามตัวก็ยังต้องช่วยแม่ตามหานุชแม่มาลิก็เริ่มมองเห็นคนที่ติดอยู่ข้างในเธอจึงได้ส่งเสียงเรียกจนน้องอายะเธอก็ได้ตื่นขึ้นมาเมื่อแม่มาลิไม่สามารถช่วยทั้งสองคนได้จึงได้ออกตามหาคนมาช่วยเหลือพวกเขาแม่มาลิเธอก็ได้เจอกับทหารสองนายจึงได้กระโดดเกาะขาและขอร้องพี่ทหารให้ไปช่วยปู่กับหลานซึ่งทหารนายหนึ่งก็เหมือนว่าเขาจะเข้าใจ ว่าหมาตัวนี้ต้องการความช่วยเหลือ พวกเขาจึงได้วิ่งตามเธอไปทันที เมื่อทหารมาถึง พวกเขาก็รีบค้นหาคนที่ติดอยู่ในซากของบ้าน แล้วพวกเขาก็ได้เจอปู่กับหลานสาว จึงได้ช่วยเหลือพวกเขาออกมาได้สำเร็จ ส่วนพี่ชายที่อยู่โรงเรียนเขาก็ปลอดภัย และได้มารวมตัวกันกับชาวบ้าน เพื่อที่จะขึ้นเครื่องและออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ พี่ทหารก็ได้เดินมาบอกพี่ริโอตะว่าเจอน้องอายะกับปู่แล้ว พี่ริโอตะเขาก็ดีใจมากที่ปู่กับน้องปลอดภัยดี ส่วนทางด้านน้องอายะพี่ทหารก็ได้วิทยุเรียกฮอเพื่อให้ลงมารับพวกเขา แต่ทว่าพวกเขาก็ไม่สามารถนำเครื่องลงจอดได้ เพราะว่าลมพัดแรงมาก ทหารจึงได้ปล่อยเชือกลงไปรับปู่ขึ้นมาก่อน เมื่อปู่ขึ้นไปบนเครื่องได้สำเร็จจึงได้รับพี่ทหารกับน้องอายะตามขึ้นไปทันที แต่ว่าน้องอายะเธอก็ได้ถามถึงแม่มาลิ แต่พี่ทหารก็เสียใจ ไม่สามารถเอาหมาไปกับเราได้ เนื่องจากภารกิจของเราคือช่วยเหลือคนเท่านั้น หวังว่าน้องคงจะเข้าใจ น้องอายะเธอก็ได้แต่ร้องเรียกมาลิ ซึ่งแม่มาลิเธอก็ขอให้พวกเขาเอาลูกของเธอไปด้วย แม่มาลิจึงได้วิ่งตามฮอไป โดยที่ทุกคนบนเครื่องที่เห็นก็เศร้าใจเป็นอย่างมาก สุดท้ายแล้วแม่มาลิก็ตามเครื่องไม่ทัน เธอก็ทำได้แค่มองพวกเขาบินจากไปด้วยความสิ้นหวัง แม่มาลิก็ได้กลับมาหาลูก เธอก็ได้แต่เฝ้ารออยู่ที่บ้านร้างกับลูกๆ เผื่อสักวันหนึ่งพวกเขาจะกลับมารับเธอกับลูกไปอยู่ด้วย ระหว่างนั้นเอง เธอก็มองไปเห็นลูกบอลสีชมพู เธอจึงได้ตะกุยเขี่ยเพื่อที่จะเอาลูกบอลออกมา เมื่อได้ลูกบอลแม่มาลิกับลูกก็ได้วิ่งไปที่ทุ่งแสงจันทร์เผื่อว่าเธอจะได้เจอกับน้องอายะที่นี่อีกครั้ง ขณะที่แม่มาลีกำลังหาของกินอยู่นั้น พวกอีกามันก็บินลงมาทำลายลูกของเธอ แม่ที่เห็นจึงวิ่งเข้าไปเห่าไล่ทันที แต่ว่าเจ้าอีกามันก็ได้โจมตีใส่เธอ จนเธอได้รับบาดเจ็บ แต่ด้วยความที่เป็นแม่แล้ว เธอก็ไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกของเธอได้ เธอก็ไม่ยอมถอย ถึงแม้ว่าจะต้องเอาชีวิตเข้าแลกก็ตาม เธอก็ต้องปกป้องลูกๆให้จงได้ ในที่สุดเธอก็สามารถขับไล่เจ้าอีกาไปได้ แล้วลูกๆของเธอก็ปลอดภัยจากเจ้าอีกา จากนั้นแม่มาลีก็ได้นำอาหารที่เธอหาได้มาให้กับลูกๆได้กินกัน ต่อให้แม่จะหิวมากขนาดไหน เธอก็ยอมอดขอแค่ลูกได้กินอิ่มก็พอ ต่อมาแม่มาลีก็ได้เฝ้าดูนกพิราบเพื่อหวังจะนำมาเป็นอาหาร เธอก็ค่อยๆคลานเข้าไปใกล้ๆ เมื่อเธอได้จังหวะจึงกระโจนเข้าใส่ทันที แต่ทว่าเธอก็ไม่สามารถจับนกได้เลยสักตัว เธอก็ได้แต่มองดูด้วยความสิ้นหวัง เมื่อลูกๆหิวข้าว แม่มาลีจึงต้องไปหาอาหารมาให้ลูกๆได้กินกัน เธอก็พยายามเปิดตู้เย็นจนเธอสามารถเข้าไปข้างในได้สำเร็จ แล้วตู้เย็นมันก็ได้ล้มลงมา เธอจึงได้ไส้กรอกมาให้กับลูกๆได้กินกัน แม่มาลีก็ได้เฝ้าดูเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกกับลูกบอลที่เธอเคยเล่นกับน้องอายะมาก่อน เมื่อใกล้จะค่ำมืดแม่มาลีก็ได้ลากผ้าห่มออกมา เพื่อที่จะทำที่นอนให้กับเด็กๆ แต่โชคชะตาไม่เข้าข้าง ฝนฟ้ามันก็ได้ตกลงมา เธอกับลูกๆก็แทบจะไม่มีที่ให้หลบฝนกันเลย พอเช้าต่อมาแม่มาลีก็ได้คาบลูกบอลมาที่ทุ่งแสงจันทร์เผื่อว่าเธอจะได้เจอกับน้องอายะที่นี่อีกครั้ง พวกเด็กๆก็จะกินน้ำที่ขังในดิน จากฝนที่ตกลงมาเมื่อคืน เพื่อประทังชีวิตให้อยู่รอดต่อไป เมื่อแม่มาลิกำลังนอนอย่างสิ้นหวังอยู่นั้น เธอก็มองไปเห็นนกยักษ์ที่กำลังบินอยู่บนท้องฟ้า เธอก็มีความหวังขึ้นมาอีกครั้ง เธอจึงได้คาบลูกบอลและวิ่งตามนกยักษ์ไปพร้อมกับลูกๆของเธอ เธอคิดว่าถ้าตามนกยักษ์ไป เธอจะได้เจอกับน้องอายะอีกครั้ง ซึ่งหนทางที่แม่มาลิกับลูกเดินไป ก็เต็มไปด้วยหนทางที่ยากและลำบาก เมื่อลูกหิวน้ำจึงได้หยุดกินที่บ่อน้ำขัง แม่มาลิที่เห็นจึงได้หยุดรอเด็กๆ แต่ทว่าแผ่นดินไหวมันก็เกิดขึ้นอีกครั้ง มันจึงทำให้ต้นไม้และดินถล่มลงมา แต่โชคยังดีที่แม่มาลีหลบออกมาได้ทัน เมื่อแม่มาลีเดินทางไปต่อไม่ได้ จึงต้องพาลูกๆกลับบ้าน แต่ทว่าโชคชะตาก็ดันเล่นตลกกับเธออีกครั้ง เมื่อเธอกับลูกๆกำลังจะข้ามสะพานอยู่นั้น มันก็ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น แล้วสะพานมันก็ได้พังลงมา แม่มาลีกับลูกๆก็ได้ร่วงลงจากสะพาน ตกลงไปยังแม่น้ำข้างล่าง แต่ลูกๆทั้งสามตัวก็ปลอดภัยดี เพราะว่าแม่เธอได้ช่วยลูกขึ้นมาจากน้ำ แต่ว่าแม่มาลีเธอก็ได้หมดแรงลง เพราะไม่ได้กินอาหารและเหนื่อยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกน้อยทั้งสามตัวก็ยังไม่รู้ปาสีปาสา จึงไม่รู้ว่าแม่เป็นอะไร เมื่อน้องอายะเห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ว่าหมู่บ้านยามาโคชิถูกน้ำท่วมอย่างหนัก มันจึงทำให้สัตว์ที่อยู่ในหมู่บ้านรวมถึงแม่มาลีด้วยล้มตายกันไปเป็นจำนวนมาก เธอจึงได้มาหาพี่ชาย เพราะเธอไม่เชื่อว่าแม่มาลีจะตายไปแล้ว
หนูไม่อยากให้มาริตาย ไม่อยากให้มันจากไปเหมือนแม่เรา
น้องอายะ เธอเป็นห่วงแม่มาลิกับลูก พี่ชายจึงได้พาน้องอายะแอบหนีกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อที่จะช่วยเหลือมาลิกับลูก แต่ทว่าหนทางที่กลับไปยังหมู่บ้านนั้นก็เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย แถมฝนยังตกตลอด เมื่อน้องอายะบาดเจ็บที่เท้า แต่น้องก็บอกว่าไม่เป็นไร เธอยังเดินได้สบาย พี่ชายที่เห็นท่าไม่ดี จึงได้แบกน้องขึ้นหลังไป ถึงหนทางจะยากขนาดไหน พวกเขาก็ต้องไปช่วยมาลิให้ได้ แต่ทว่ารองเท้าของน้องอายะมันก็ได้หลุดออกแล้วร่วงลงจากหน้าผา พี่ชายจึงได้เอาถุงเท้าตัวเองมาใส่ให้กับน้องแทน แต่ทว่าน้องอายะก็ตัวร้อนขึ้นมา พี่ชายก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เมื่อคุณพ่อรู้ว่าลูกหายออกจากที่พักจึงได้ออกตามหาเด็กๆ พ่อก็ได้มาเจอลูกๆอยู่ที่กระท่อมร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งน้องอายะเธอก็ป่วยเป็นไข้ป่า พ่อจึงได้แบกลูกกลับไปรักษาตัวที่ศูนย์ สุดท้ายแล้วน้องอายะเธอก็ไม่สามารถไปช่วยมาลิกับลูกได้เลย หลายวันต่อมาที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้อพยพ น้องอายะเธอก็ได้นำไม้เท้ากายสิทธิ์เวอร์ชั่นสองเป็นของขวัญให้กับคุณปู่ที่คุณปู่ได้ออกจากโรงพยาบาล ต่อมาเมื่อเหตุการณ์สงบลง ทุกคนก็ต่างพากันกลับไปเยี่ยมหมู่บ้าน ซึ่งพี่ทหารก็อนุญาตให้กลับไปเยี่ยมได้แค่สองชั่วโมงเท่านั้น ระหว่างทางพวกเขาก็เห็นหมู่บ้านถูกน้ำท่วมกันเต็มไปหมด เมื่อมาถึงพี่ทหารก็ย้ำว่าให้เวลาแค่สองชั่วโมงเท่านั้น แล้วกลับมารวมตัวกันที่นี่ พ่อพี่ชายและน้องอายะก็ได้กลับมาที่บ้าน เพื่อที่จะรับแม่มาลิกลับไปอยู่ด้วย เมื่อมาถึงบ้ น พวกเขาก็ได้ตะโกนเรียกมาลิแต่ทว่าพวกเขาก็ไม่เห็นน้องหมาอยู่ที่นี่ พวกเขาจึงได้มาที่ทุ่งแสงจันทร์เผื่อว่ามาลิจะมารอพวกเขาอยู่ที่นี่ แต่ทว่าต่อให้พวกเขาจะเรียกยังไง พวกเขาก็ไม่เห็นน้องหมาอยู่ที่นี่เลยสักตัว น้องอายะเธอก็เสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถช่วยแม่มาลิได้ คุณพ่อจึงได้เข้ามาปลอบใจลูก ในขณะที่น้องอายะกำลังสิ้นหวังอยู่นั้น ลูกหมาตัวแรกก็ได้วิ่งมาหาพวกเขา น้องอายะจึงได้วิ่งเข้าไปกอดด้วยความดีใจ แล้วลูกหมาอีกสองตัวก็ได้วิ่งตามกันมา ทุกคนก็ดีใจมากที่ลูกหมาทั้งสามตัวปลอดภัยดี แต่พวกเขาก็ไม่เห็นแม่มาลิจึงได้ตะโกนเรียกหาเธออีกครั้ง แต่ต่อให้เรียกยังไง มันก็ไร้วี่แววของแม่มาลิเมื่อทุกคนกำลังสิ้นหวังอยู่นั้น ปาฏิหาริย์มันก็ได้บังเกิดอีกครั้ง เมื่อแม่มาลิเธอสู้ชีวิตเพื่อให้ลูกๆปลอดภัย และกลับมาเจอน้องอายะ ทุกคนที่เห็นแม่มาลิก็ตื้นตันใจเป็นอย่างมาก และไม่รู้เลยว่าแม่มาลิเธอจะผ่านความยากลำบากมามากแค่ไหน แล้วน้องอายะกับแม่มาลิก็ได้วิ่งมาหากัน น้องอายะจึงได้กอดแม่มาลิด้วยความดีใจ แม้แต่แม่มาลิเอง เธอก็น้ำตาคลอเพราะไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอน้องอายะอีกครั้ง จากนั้นพวกเขาก็ได้พาแม่มาลิกับลูกกลับไปอยู่ที่ศูนย์กับพวกเขา แม้แต่คุณปู่ที่เห็นมาลิปลอดภัย เขาก็ดีใจเป็นอย่างมาก เป็นเพราะแม่มาลิเองที่ช่วยเหลือปู่กับหลาน จึงทำให้เขามีชีวิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ ต่อมาลูกหมาทั้งสามตัวก็เริ่มโตขึ้น แม้แต่แม่มาลิเอง เธอก็ได้บ้านหลังใหม่ แล้วครอบครัวมาลิก็ได้อยู่ที่นี่ตลอดไปอย่างมีความสุข แล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ